ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะที่หายไปนานไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับ ก็อย่ารับว่าขี้เกียจลงคลิป แต่ใครได้ยินก็ ก็นั่นแหละครับ ก็วันนี้จะมาแจกโค้ดเกม Sunny Pirates เนี่ยตอนนี้ผมก็ติดมันอยู่ตอนนี้ วิววันหกสิบสามนะครับ เอ่อ โค้ดแรกนะครับ อ่ะ โค้ดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว โค้ดแรกนะครับก็ จะเป็นโค้ดนี้นะครับ นะ แต่เออใส่กันยังครับ ก็จะได้เออ เป็นนี้ครับเป็นคำ ดูจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ผมให้ดูแล้วกัน นี่ครับโค้ดแรกก็จะได้เป็นเออ ซันจิขาไฟนะครับใน ภาคพิกมัมครับแล้วก็ได้เออที่สุ่ม แลนะสองอันนะครับ ไปไปดูต่อที่โค้ดที่สองกันเลยนะครับ เออส่วนโค้ดที่สองก็จะเป็นโค้ดนี้นะ นี่ครับผมก็ใส่ไปแล้วนะ เอ๊ะทำไมกัน อีกรอบแล้วกันเอา กันตั้งค่าเชฟ ก็ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็น่าจะได้ เออแต่ผมเอาภาพไปดูแล้วกันนะครับ จากแล้วใช่ไหมครับ ไปดู นี่ครับโค้ดโค้ดที่สองก็ก็จะได้นี่ ได้เป็น เงินห้าล้านเบดีนะแล้วก็ เพชรประมาณอีกประมาณสามพันนะ แล้วก็เป็นครับ ชิ้นส่วนเรือ แบบระดับแรนะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ไม่มีมากแล้วแหละ น่าจะไม่มีละมากละ ใช่ นะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนะผมลืม ไม่จบคลิป เออ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ